สวัสดีครับกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปส่งหางตัดหญ้านะครับตัวนี้เป็นหางตัดหญ้าNASAนะครับผมครับ ก็เอาขึ้นรถเรียบร้อยนะพร้อมยอย slipper clutch นะครับหนึ่งเมตรสี่สิบ นะครับนะครับตัวนี้เลยครับหางตัดหญ้าNASAหนึ่งเมตรสี่สิบ ครับยอยของใหม่นะครับ slipper clutch ครับ เดี๋ยวจัดส่งกันนะครับผมที่อำเภอโพนทองนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ด ครับจัดส่งด่วนครับผม นะครับสินค้าที่หน้าร้านนะครับก็มีประมาณนี้นะครับ เอ็ม เก้าสิบห้า เพิ่งติดจองไปเมื่อกี้ผมลูกค้าจากสปปลาวนะครับมาดูรถ นะครับรถที่ยังขายได้นะครับคูโบต้าสามสิบแรง ยี่สิบแปดแรงนะครับผมครับยันมาสามสิบเก้าแรง อ่าสี่สิบเก้า ห้าสิบเอ็ดแรงนะครับผมครับ ประมาณนี้ นะครับนี่ครับอุปกรณ์ต่อพ่วง อ่าหางตัดหญ้าNASAนะครับเมตรสี่สิบเหลือตัวเดียวนะครับ แล้วก็ผานชักล่อง ดี ซี เค นะครับ แล้วก็ พี เอส ซี นะครับผมครับอ่า ฝั่งนึงก็จะเป็นผานขุดมันนะครับผมเหลือสองตัวนะครับ แบบ ripper ผานพรวนนะครับมือหนึ่งมือสอง พอมีให้เลือกกันนะครับผมช่วงนี้ นะครับขอตัวครับเดินทางไปส่ง อ่า อุปกรณ์ก่อนครับผมครับ ไปกันครับ ครับผมตอนนี้ก็มาถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยครับ นะครับนิวฮอลแลนด์ สวัสดีครับแม่ มีคนอยู่ครับ ครับเอาของลงเรียบร้อยครับผม อันนี้บ้านยังคือพ่อเนี่ย บ้านบ้านคำนาดีนะครับจัดส่งทางตาย่านะครับบ้านคำนาดีนะครับคุณพ่อก็ทำการ เช็คระบบนะครับผม เดี๋ยวจะเตรียม ใส่ปั่นทดลองดูนะครับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ มือหนึ่งมือสอง นะครับ มีเกือบ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับผมครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ